ยานี่เจอแล้วมุมห้องน้ำอยู่นี่เองมุมอยู่นี่โอ้โหโอ้โหตรงตาตรงใจพอดีเลย โอ้โห ขาวไปหมดจ้าบจริงๆเลย หันกลับสิหันมาดิ หันหน้ามาดิ หันกลับมาสิปะโถไม่ยอมหันข้าหันเองก็ได้วะหัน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 มุมไหนหันหันหันมุมไหนที่ละกายังไงจะให้เจอมุมเออโอ้โห เจอแล้วว้าว ก็คืออืมอืม ยา ตาแตกเลยโอ้โห
พังพังขโมยจ้าพังพังไม่ขโมยอยู่บ้านจ้าพังพัง
ขโมยอยู่ไหน ถือเอา
ข้าต่ำทราม ข้าเลวมาก ข้าเป็นเด็กเสเพล ข้าเป็นเด็กระเบิดยืดแล้วยึดด้วย ทุกคนรุมตีข้า ประนามข้า ติเตียนข้า ถากถางข้าทำให้ข้าเกิดอาการตาแดง
เฮ้ยนี่พี่ชายจะเล่นละครวิทยุหรือไงแหมชีวิตฮุดฮู้เหลือเกินนะปล่อยพวกเราก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่เหรอโอ้ย
จะพูดโกหกฉันหรือเปล่าเนี่ยข้ารู้ว่าถึงข้าตาย
เออ
ก็ทดแทนเรื่องทั้งหมดไม่ได้หรอกนะทดแทนไม่ได้จะโอ้ยังขาวอยู่
โอ้ยยังห่วงอีกโอ้ย
ขาวจังเลย ขาวโจหน้าเจียเนื้อนิ่มนิ่มนิ่มจะหาอะไรทดแทนไม่ได้เลยและด้วยความชั่วร้ายของข้าที่ไปแอบดูแม่นางผู้แสนสวยผู้นี้ทำให้นางต้องชอกช้ำใจ ข้าจึง ตัดสินใจแล้วว่า ข้าจะไปจากสถานที่น่าช้ำใจแห่งนี้เดี๋ยวนี้
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไป
ปล่อยเราก่อนนะ
ให้เราก่อน กลับมาก่อนให้เราก่อนเนอะ
ปล่อยเราก่อน
กลับมาก่อน
แต่ก่อนที่ข้าจะไปนั้นข้าขอเปิดเผยความลับของหมู่บ้านนี้ให้ฟังสักก่อนอยากฟังหรือเปล่าล่ะ
ฉันแค่อยากหย่ากับผัวก็เพื่อจะอยู่กับลุงหัวเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ฉันยอมรับว่าไปเสริมหน้าอกมาแต่ว่าเมื่อสิบปีก่อนน่ะนะ
เออดีๆเงียบหน่อยไม่ใช่เรื่องนี้
อะไรอะเรื่องอะไรล่ะฮะมันเรื่องอะไร
เงียบหน่อยสิ
ปล่อยเราฟังมีอะไร
บอกมาเลยนะ
ก็กลับก็พูดไปเดี๋ยวมั้งเนี่ยฮะ
อย่าหนวกหู
อ่ะ
หยุดได้ไหม ที่ข้าจะบอกคือหมู่บ้านนี้ มีขุมทรัพย์
อ๋อมีขุมทรัพย์เหรอ
ผมซัก
อยู่ตรงไหนล่ะบอกได้ไหม
บอกมาเลยอยู่ไหนอยู่ไหนบอกมา
บอกมาเลย ยังไง
ขุมทรัพย์น่ะอยู่บริเวณเขาลูกนี้นะ
มันอยู่ทางไหนอ่ะ
เออเสียงนำ
เหรอโอ้ทางโน้นใช่ไหม
พวกเจ้าขุดไปเถอะ
อ๋อเหรอจริงๆ
โอ้งั้น
เอาแล้วนะ
นะไม่
ขับไปทางนี้ดีกว่านะขับไปทางโน้นไปแล้วกันนะเออพากันไปแหละ
ขุดให้ทั่วถึงหน่อยนะจะได้เจอขุดเองเลยขุดสิมีปัญญานิ่มจริงขุดสิแล้วเข้า
ดี เห็นไหม
จะพูดเดี๋ยวนี้จะ
โอ้ยอย่าพูดมากจริงขุดแล้วขุดแล้วแล้ว
ขอให้เจอทองเป็นล้านอ่า
ก็จองนะ อ่ะมาจองตรงนี้อ่ะขุดอ่ะ
ไม่เจอโดนดำจอบขอให้เจอทองทวีชัยห้าดูเถอะวะ
ของแท้
เจอหรือยังล่ะ
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยนะ
ไหน
กดกด
โอ้ว้าวเจอสมบัติแล้วเจอสมบัติแล้วดูสิ
ไหน
เข้าแล้ว
สมบัตินะ
เออ
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
คราวนี้รวยแล้วลูกพ่อ
อยู่ไหน
ว้าวว้าวโอ้ยสมบัติจริงๆด้วยเป็นขุมทรัพย์จริงๆว้าวพวกเรารวยแล้ว
พูดจริงใช่ไหมเล่า
ใช่ใช่
คุณต่อไปคุณต่อไปเลย
คุณต่อไปพ่อแม่พี่
คุณต่อไปนะยังมีอีกมากเลยเชียว
รวยแล้วรวย
อ๋อ ท่านพ่อ
เสียงคุณคุณเสียงคุณคุณ
โอ้ ไม่เจอกันนานเลย
เออกลางวันนี่เพิ่งเตะกูลงทะเลนะ
เออท่านพ่อ
เออพี่ชาวยังไม่นอนเหรอเนี่ย จะทำไก่ได้ไหม
อุ้ย
ผลักเขาลงทะเลจำได้หรือเปล่าจำได้ไหมจำได้ไหม หันกายร้อยสิบองศาลงพลังสู่อ้าว
ว้าวทำไมไป
คิดว่าออกหมัดอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวหูนะอาชาวลงทะเลไปหาขุมทรัพย์แล้ว
โอ้ในทะเลก็ไปหาแล้วขุดต่อขุด
สะใจไหมท่านผู้ชม
เฮ้ยดูท่าทางนายสิเปียกปอไปทั้งตัวเหมือนลูกหมาตกน้ำอ่ะ กรุณาเช็ดให้แห้งได้ไหม
อ๋อขอบคุณ
เมินเสียเถิดเฉาเราให้ป้อพี่ป้อที่หน้าพี่มีรอยเปื้อนนะเออมันน้องจะช่วยเช็ดให้นะ <laughs> เออพี่ป้อไม่รู้ยังมีขุมทรัพย์อีกหรือเปล่า
เจ้าจนมากหรือไง
โอ้ไม่ใช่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 ถามไปอย่างนั้นเองเดี๋ยวน้องจัดการซักกางเกงให้นะ
ดีมากน้อง
เจ้ามองไงก็น่าเกลียด
ท่านป้อท่านป้อท่านป้อบะหมี่ไข่อร่อยไหมครับนี่ท่านก็เป็นคนจีนผมก็เป็นคนจีนเราต่างก็เป็นคนจีนเหมือนกันเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยตอนนี้คบเป็นเพื่อนก็ยังไม่สายนะ
เพื่อนผลักเพื่อนเพื่อนถีบเพื่อนเขาไม่เรียกว่าเพื่อน
ผมผลักพี่ด้วยมือพี่ถีบผมด้วยเท้าเราก็เจ้ากันแล้วนี่นาเออนี่ถ้าไม่ได้หยกชิ้นนั้นจากพี่นะผมตายแน่เลยเพราะเพื่อนผมเห็นก็ตีราคาให้ทันทีตั้งแสนหนึ่งแน่รู้ไหม
ฟังเจ้าพูดเนี่ยข้าพเจ้าเป็นน้องได้เลยนะเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับพี่ป้อพี่ป้อครับพี่ป้อจะใช้อะไรน้องยินดีทำทุกอย่าง เก็บไว้เลย
เดี๋ยวเงื่อนไขสามข้อรับได้ไหม
ไม่มีปัญหา
ข้อแรกต่อไปเจ้ากินอยู่กับข้าต้องเชื่อฟังข้านะ
ได้เลยสบายมากแล้วข้อสองล่ะ
ข้อสองช่วยข้าตามหาสาวบริสุทธิ์คนหนึ่ง
โถ่เอ้ยเรื่องนี้มันยากนะหายากนะสาวบริสุทธิ์เนี่ยมีแต่ผมที่เป็นชายบริสุทธิ์อยู่ไม่รู้จะใช้ได้ไหม
นี่อย่าเลอะเทอะได้หรือเปล่าอะฮะ
แล้วข้อสามอะไรอะ
นี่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 ไหนแล้วแล้วเจ้าอยู่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่นี่พี่ป้อก็
ปีสมัยนี้เขาชอบอะไรอะฮะ
เงินไง หรือไม่ก็ดอกไม้ ผมจะทำให้พี่ป้อสุขกายสบายใจนะ
สุขกายสบายใจสุขยังไงอะ
ยาย
นะ ว้าวสัญญาต้องเป็นสัญญา นัดแล้วว่ามาต้องมา
ที่แท้คุณเองเหรอ
แม่นแล้ว
ต้องการอะไรล่ะ
<laughs> ข้าขอคบนางเป็นเพื่อนสักคนนะดอกไม้
ไปให้พ้นเลยไป
โอ้ดอกไม้ไม่ชอบอ๋องั้นอืม ตัวแรกเงิน
บอกว่าไปให้พ้นไง
<laughs> โอ้หนังไล่เข้าไปติว่าเงินข้าเหม็นอย่างนั้นเหรอฮะ
เป็นยาอ่อน
เยอะ ปัญญาอ่อนนะไม่ได้บอกไว้นี่หว่าปัญญาอ่อนแปลว่าอะไรวะ
โอ้อาชาวยืนฉี่ช่วยอีกแล้วไม่เป็นที่เป็นทางซะมั่งเลย
เฮ้ยอะไรเล่าเออ ไม่ให้ยืนฉี่จะให้นั่งอึไงเล่านี่พี่ป้อเป็นไรไปอารมณ์เสียเหรอทำไมหน้าบูดหน้าเบี้ยวแต่เช้าเลยพี่
เฮ้ยบ้าจริง
โถพี่ป้อก็วันนี้ผมพาพี่เข้าเมืองนะตอนเช้าจะหาอะไรกินแพงๆนะจากนั้นไปเล่นวิดีโอเกมแล้วก็ไปเล่นสเก็ตกันไปไหมพี่ นี่ช่างครับตัดให้ดีหน่อยล่ะให้หล่อที่สุดเลยลุงมาฮะจัดการด้วย
ไม่มีปัญหาครับ
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ยตัดไม่ได้นะกฎหมายเชงว่าไว้ใครไม่ไว้ผมตัดหัวนะถ้าตัดของข้าจะเป็นคนอยู่เหรอ
งับ
เยอะวันแล้วไม่จะตัดจะตัดยังไงล่อยบ้านี่เดี๋ยวตัดเขาให้หรอก โอ
เป็นช่างได้ยังไงวะปรับเปลี่ยนหน่อยนะพี่ป้อนะ
้ นิดเดียวนะ
เฮ้ยเหลือเปรียบไว้จิ้มหนึ่ง อาที่นี่คือเจียนซาจุยนะครับสถานที่ที่เจริญงอกงามที่สุดในฮ่องกงที่นี่มีศูนย์การค้ามากมายคนเดินมากที่สุดม้าลายมากที่สุดรถแท็กซี่มากที่สุดตำรวจมากที่สุดร้านเพชรพลอยมากที่สุดที่ตัวก็มากที่สุดและบาร์มากที่สุดด้วย เลยไปแถบตะวันออกชายทะเลเจียนซาจุยมักจะมีคนไปสัมผัสป่ากันทั้งวันทั้งคืนเลยพี่
สัมผัสปากเป็นยังไงฮะ
ก็จูบเป็นไงเล่า
โอ้ถ้าไม่เสียเงินเขาไปจูบกันบ้างได้ไหมเนี่ยฮะอยากจูบ
บ้างก็เสียบ้างก็ไม่เสีย
เหรออืม
ไอ้ห้องเฮาเนี่ยนะไม่ใช่ว่าจะตามเจอได้ง่ายๆนะพี่นะก่อนจะตามหาเนี่ยพี่ต้องอยู่บ้านผมก่อนแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดพี่เป็นคนรับผิดชอบนะผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันเป็นพี่น้องกันนี่
โอ้แย่จังบ้านเจ้าเนี่ยครับแคบจริงๆนะเนี่ย
โอ้อย่าบ่นนักเลยนะ
ไม่มีคนปฏิบัติอะเขานอนไม่หลับหรอกนะกระสับกระสับทั้งคืน
พี่ตามหาห้องเฮาเนี่ยต้องมีค่ารถนะรีบถอดของมีค่ามานะ
อ๋อนี่นี่นี่อ่านี่เอาเอาไปเลยนะ
เฮ้ยค่ารถแท็กซี่ขึ้นแล้วคิดว่าจะลองไปหาที่เกาลูนะถอดให้ผมเลยนะถอดมาถอดมาส่งมาสิแล้ว
ให้เจ้าหมดเลยเหรอเนี่ย อ่าอ่างั้นงั้นก็เอาไปเลยนะอ่า
วิเศษจริงเลย <laughs> งั้นไปก่อนนะขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณด้วยลำบากหน่อยนะ
ไอ้โง่เอ้ยโง่จริงๆเลย
ข้าได้ข่าวว่าค่าแท็กซี่ไม่ขึ้นนี่นะ
เฮ้ย มาทางไหนวะ
โดดลงมาเล่นๆจากโน่
ไม่มั้ง
นจริงๆโดดลงมาจริงๆ
เออ
ฮึบอย่างนี้ฮึบชึบเห็นไหม
เย้ย โอ้โห กระโดดสูงอย่างนี้ทำไมไม่บาดเจ็บต้องเป็นวรยุทธ์แน่เลย
วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาอีกแล้วนะครับเนี่ยโอ้
มีหยกต้นราชวงศ์เชงอ่ะแล้วก็หยกขององค์หญิงฉางผิง
โอ้เนี่ยคุณลองนับดูนะเงินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยให้ราคาเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ยโถ่
โอ้โห
อ่ะวันหลังจะเอากระเป๋าหนังของคังซีมาให้
ฮ่าฮ่า
ยาฮูว้าวโอ้โห ว่าคล่องซะไม่มีอ่ะ
นี่ นี่ ไม่ตาโต
เข้ามาสิ ฉันกำลังช่วยคุณตามหาฮองเฮาอยู่นะ
ผมซื้อน้ำแก๊กฮวยมาฝากด้วยละนี่ไง
โถเอ้ยงานกำลังยุ่งนะวางลงก่อนเถอะ
แหมเอางานเอาการจังเลยนะ เอ๊ะคนนี้ไม่ใช่หรอก เอ๊ะคนนี้เคยพบในได้ครับนี่วิชานี้ต้องเรียนกี่ปีเนี่ย
สองสามปีมั้ง
สองสามปีเชียวเหรอ
โอ้หลีกไปหน้า
ไม่มีปัญหาเลย
ทำไมถึงหอมจังล่ะใส่น้ำหอมเหรอ
จ้างก็ไม่บอก
งั้นก็ใส่น้ำค้างใช่ไหม
ไม่ใช่
งั้นก็ใส่แป้งหอมอ่ะ
จะบ้าแล้วหลีกไปนะ
ย้อยโอ้โหหกเลยหมดแล้วแย่แล้วเครื่อง
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วคุณทำให้ฉันแย่แล้วดูสิทำไงดีเลยเห็นไหมเนี่ยอุ้ยเสียหายหมดเลย
error เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจแค่เครื่องเดียวเองไม่เป็นไรมากหรอก
ตายแล้ว
อ้าวเฮ้ย
หมดเลย
ทุกเครื่องเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปตามอาจารย์ก่อนนะ
ทุกเครื่องเลยโอ้ยทำไงดีละบ้า
Fuck you อ๋อ Fuck you อ๋อ นี่ Fuck you
เฮ้ยทำไมปากจัดอย่างนี้วะเรื่องที่ให้ผมไปสืบเนี่ยตอนนี้ได้เรื่องแล้วรู้มา
จริงเหรอ
จริงภายในหกเดือนต้องได้ข่าวแน่เลยได้ตัวแน่เร็วมากเลยนะหกเดือนเนี่ย
จะว่ายังไงนะ
แค่หกเดือนเองรอไม่ได้เหรอ
Fuck you.
ฟักอยู่แกสิไอ้บ้า